อ่าโอเคสัตร์เล้าต่างแต่ใดมาครับ <Yep. S 2> เล้าทุกทัวหนาเสิดสู้สุดใจ <Hey. S 2> หว่หวแห้งห่วจิตห่วใจสามัถขี้กันเป็นกำล่างเดียว <Yep. S 2> เล็ดเดียวพร้อมกันเก่าหนาบูซ่าสู้เกียรติของเล้า ทรงเสริมใส่ซิดเป็นเจา้ลาล่าถุกส้นเผาเสมอภาพกันอบอหายฟูงจักกะพัดและพวกขายสาตร์เขามาลบกวนล้ลาทั้งม่วนสู้เอกกระลาดอิสารภาพของสตร์ล่าไหวตัดสินใจสู้ซิ่งเอาไส้ ศาสตร์กล่าวไปสู่ความวัฒนาโอเคขอบคุณจันหลาย